อะไรจ๊ะอะไรนะ
ไม่ได้ยินอะไรเลย ดีใจที่เสื้อพี่หมากคือหอมตลอดทั้งวันแล้ว ไม่เชื่อหรอกเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราแบบขายของหอมขนาดไหนเนี่ยอยากรู้ โอ๊ย หอมมาก
เสื้อน้องคิมก็หอมเหมือนกันครับ
เออ
เราแอบดมมาแล้ว
อะไรนะ ขอดู
ฮะ
ขอ อุ้ย
โอ๊ย หอมมาก
เสื้อน้องคิมก็หอมเหมือนกันครับ เราแอบดมมาแล้ว
อะไรนะ ขอดู
ฮะ
ขอ อุ้ย
หอมหอมหอมครับ
อ่ะจากคนโสดอย่างเราก็ตาม
รู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมาก ๆ เลยค่ะ ที่ได้มาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกันกับ Attack อะค่ะ และยิ่งตอนนี้นะคะ
ค่ะ
Attack เนี่ย Attack 3D Antibac เนี่ยก็มีนวัตกรรมเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดด้วยค่ะก็คือ
อืม
Real Time Antibac ซึ่งช่วยยับยั้งแบคทีเรีย แล้วก็กลิ่นบนผ้าขนาใส่ ซึ่งทำให้มั่นใจได้ตลอดทั้งวัน และเสื้อพี่หมากเนี่ย
อะไรจ๊ะอะไรนะไม่ได้ยินอะไรเนี่ยแหละ
คือรู้สึกดีใจที่เสื้อพี่หมากคือหอมตลอดทั้งวันและตอนนี้
อ๋อไม่เชื่อหรอกเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราแบบขายของหอมขนาดไหนอ่ะ อยากรู้ โอ๊ย
หอมมาก
เสื้อน้องคิมก็หอมเหมือนกันครับ เราแอบดมมาแล้ว
อะไรนะ ขอดู
ฮะ
ขอ อุ้ย
หอมหอมหอมครับ
อ่ะจากคนโสดอย่างเราก็ตายสงบศพสีชมพูอยู่ตรงนี้นะคะ
ขอทางนะคะขอทางนะคะโทษนะคะ เจอกันใหม่พี่หญิงบายบายครับสวัสดีค่ะครับพี่เดย์เจอกันเจอกัน จ้า
น้องพิมยิ้มหน่อย คิดถึงคิดถึง คิดถึงนะคะ น้องหมาน้องพิม